อ่ะมาแล้วนะครับท่านผู้ชมทางบ้านนะประธานโทษเมื่อสักครู่นี้ผมปิดสัญญาณเสียงไว้นะ เรามาพบกันต่อครับในรุ่นอายุไม่เกิน 12 ปีหญิง ทีมที่ใส่ชุดเสื้อสีเขียวครับโรงเรียนวัดนางในครับจากจังหวัดอ่างทองพบกับโรงเรียนเมืองสมุทรครับ จากสมุทรสงคราม วันนี้มาในชุดเสื้อสีน้ำตาลเหมือนเดิม ผมดูว่าฟอร์มการเล่นน่าจะสูสีกันแล้วเนี่ยระดับฝีมือไม่ห่างกัน ขอบคุณผู้ชมกี่ท่านแล้ว16ท่านขอบคุณครับ วัดนางในขึ้นนำ 2-1 ใช่ไหม วันนี้น้องปายครับนภัสสรพุ่มนินครับเป็นกรรมการนะเนี่ย มาดูรายชื่อของทั้งสองทีมกันหน่อย หมายเลข4ครับอแปง บอลแรกอปองเสียบสวยนะ โอ้โหวิ่งเข้ามาสับสวยๆไปดีครับหมายเลข5น้องอิงครับ พัชรศยาศรีโชค เมื่อเช้านี้เขาก็มาซ้อมผมว่าถือว่าซ้อมดีเหลือเกินนะ4-2ครับเมืองสมุทรอแปงเสิร์ฟต่อครับ ปัณพัฒน์เอี่ยมบุตรลบครับ บอลแรกวัดนางนายยังพอได้หมายเลข3ครับกมลเนตรดันขุนโทษครับจันเจ้า ดังลามาลูกว่าเหมือนขวัญ นางนายครับยก จังหวะไม่ดีครับเซตข้ามมาก่อน ดึงเข้ามาในสนามมาแก้ข้ามไปก่อนน้ำอิงครับพัชราศรีโชค และสุพิชยางามจันทร์ครับส้มจีนะครับตัวตั้งนะ สวัสดีพี่ใหญ่น้อยจอมศรีด้วยครับ3-4ขอบคุณผู้ชมทั้ง24ท่านนะครับ5ไลค์แล้ว ช่วยกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับสวัสดีท่านอาจารย์อนันต์ครับ สวัสดีพี่ออนอุมาด้วย กติกานะครับทีมใด ได้50คะแนนก่อนจะเป็นฝ่ายชนะนะครับ ช่วยกดไลค์ผมด้วยนะจ๊ะช่วยกดไลค์ผมด้วย หมายเลข9เขาลงมาเสิร์ฟครับลูกว่านะครับเหมือนขวานเดชอุดมนะครับ11 ปี142เซนติเมตร จังหวะไม่ดีครับเซตข้ามมาอีกแล้ว มา ไปกักเองครับ เป็นแต้มของวัดนางในครับ จากจังหวัดอ่างทองนะ ทีมวอลเลย์บอลค่อนข้างเยอะๆเนี่ยอ่างทองเนี่ย เป็นหมายเลข3ลงมาเสิร์ฟครับน้องจันเจ้าครับกมลเนตรนันขุนทศกมลเนตรนะจำเสิร์ฟมาสวยแล้วลูกนี้มา วัดนางใน เมื่อคืนนั้นวัดนางใน <laughs> แน่นอนจริงครับ สอนเพชรสอนสุพรรณนะครับเอาเพลงนี้มาร้องนะ ยังได้เสิร์ฟต่อครับจันเจ้าครับกมลเนตรนันขุนทศกมลเนตรนะจำเสิร์ฟมาสวยๆบอลแรกยังกระตุกได้อยู่นะหมายเลข2นะเจ้าอะไรนะแก้วนะบรสุดาเที่ยงสั้น ออกหรือเปล่า เป็นแต้มของวัดนางในครับขึ้นนำบ้างนี่6-5ขอบคุณผู้ชมครับ32ท่านวันนี้ชมให้ตาแฉะไปเลยนะ มีทั้งรุ่น12 ปีและรุ่น14 ปีสลับกันครับสนาม1สนาม2นี่ก็ยังนัวแล้วสนาม2ตอนนี้เป็นรุ่นอายุไม่เกิน12 ปีหญิงครับอนุบาลรำปลายมาศพบกับทีมอะไรหนอขออนุญาตดูนิด อนุบาลรำปลายมาศกำลังลงทำการแข่งขันกับ